ทุนตรงนี้นะครับ
ใช่
ก็เป็นการเป็นเวทีอีกเวทีหนึ่งที่
ถูกต้อง
เปิดให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในร่วมในเรื่องของการบริจาคเงินเพื่อที่จะสร้าง
ค่ะอย่างน้อยก็ ใช่
มูลนิธิในการ
เกิดขึ้น
มันเรื่องต้องบอกจริงว่า
เป็นการสนับสนุนการศึกษาด้วยนะคะ
ต้องบอกว่านักเรียนเนี่ยบางคนเนี่ยหลายคนนะผมพูดอย่างนี้ว่าเรียนดีแล้วก็ขาดแคลนทุนทรัพย์
ค่ะค่ะ จริงๆยังมีอยู่จริงๆค่ะ
นะครับ แล้วเกิดถ้านักเรียนเหล่านั้นเขาได้ทุนทรัพย์ตรงนี้ไปเนี่ยผมเชื่อเลยครับว่าน้องๆเขาคง
ใช่ค่ะอย่างน้อยถ้าน้องเขาได้ไปศึกษาเขาก็จะนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาตินะคะดีกว่าสร้างปัญหาแล้วก็ภาระให้กับสังคมเป็นเรื่องที่ต้องส่งเสริมกันนะคะผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเชื่อว่ามีแน่นอนก็สามารถติดต่อไปได้ที่
ดีใจแล้วก็ต้องรออยู่ ครับผม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดตรังครับ
วิทยาลัย นะคะ ค่ะมาถึงหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องข่าวดีๆของสังคมคุณธนาเนื่องจากว่าขอเชิญผู้ที่มีจิตอาสานะคะขอเชิญร่วมบริจาคเลือดกรุ๊ป
ครับ
โอ ค่ะกรุ๊ปขอขออภัยค่ะกรุ๊ป
กรุ๊ป A กรุ๊ป A ครับ
A นะคะเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะทางโรงพยาบาลศูนย์ตรังกล่าวว่ากำลังขาดแคลนเลือดกรุ๊ป A เป็นอย่างมากนะคะก็จึงขอเชิญชวนผู้ที่มีหมู่โลหิตกรุ๊ป A เนี่ยค่ะร่วมกันบริจาคเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะ ค่ะนายแพทย์สุภชัยสุภพฤกษกุลนะคะรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลศูนย์ตรังก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้นะคะทางโรงพยาบาลศูนย์ตรังเองกำลังขาดแคลนหมู่โลหิตกรุ๊ป A เป็นจำนวนมากค่ะส่วนกรุ๊ปอื่นๆนะคะในคลังเลือดยังจะพอมีอยู่บ้างเช่นกันค่ะซึ่งปกติแล้วนะคะการสำรองเลือดมีความคงตัวอยู่ในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่ามาในช่วงนี้ค่ะเนื่องจากว่ากรุ๊ป A มีการสำรองประมาณสามสิบยูนิตในขณะที่กรุ๊ป B และ O มีการสำรองที่ประมาณเก้าสิบยูนิตแต่ว่าความต้องการเลือดกรุ๊ป
ครับผม
A คุณธนามีมากถึงสี่สิบยูนิตหรือยี่สิบกว่าคนต่อวันนะคะ
ใช่ครับ
ทางโรงพยาบาลมีเลือดสำรองแค่สามสิบถุงต่อวันประมาณการว่าหากมีการใช้เลือดกรุ๊ปดังกล่าวขึ้นมานะคะจะเกิดความกระทันหันในการหาเลือดสำรองให้กับคนไข้ได้ยากขึ้นค่ะจึงใคร่ขอเชิญชวนผู้ที่มีหมู่โลหิตหมู่โลหิตกรุ๊ป
เลือดสำรอง
A นะคะมาบริจาคเลือดเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะที่งานธนาคารเลือดชั้นสองโรงพยาบาลศูนย์ตรังได้ทุกวันนะคะไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยคุณธนาส่วนการเตรียมตัวนะคะสำหรับผู้ที่จะมาบริจาคก็คือควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่ตามปกติและก็ออกกำลังกายมาพอสมควรและก็ที่สำคัญค่ะควรจะพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะพึงหลีกเลี่ยงควรงดการพวกทานยาปฏิชีวนะและก็สูบบุหรี่ด้วย
ต่อวันนะครับ
ค่ะ
เรามีเลือดสำรองประมาณสามสิบถุงต่อวันซึ่งประมาณการว่ากรุ๊ป A เนี่ยอาจจะมีปัญหาว่า คนไข้ที่มีการขอเลือดกรุ๊ป A ในวันถัดๆไปเนี่ยอย่างวันวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เกิดมีการใช้เลือดขึ้นมาเนี่ยจะเกิดความกระทันหันว่าเราจะหาเลือดที่จะสำรองให้คนไข้ดังกล่าวนี้ยากขึ้น นะครับก็เลยเป็น ที่มาของการที่จะขอชวนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวตรังนะครับที่มีจิตศรัทธาแล้วก็ตัวเองเป็นกรุ๊ป A นะครับเราเน้นกรุ๊ป A นิดนึงในช่วงประมาณเจ็ดวันนี้ครับถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็ อยากจะช่วยเหลือผู้ที่มีความต้องการต้องใช้เลือดกรุ๊ป A ก็ขอเรียนเชิญมาร่วมบริจาคนะครับที่งานธนาคารเลือดชั้นสองนะครับโรงพยาบาลตรังในวันราชการทุกวันครับเสาร์อาทิตย์เราก็รับบริการให้เหมือนกันเช่นกันครับ
ค่ะก็ขอเชิญนะคุณธนาไม่จำเป็นต้องเป็นกรุ๊ป
ครับผม ครับ
A นะคะคือกรุ๊ปไหนก็ได้แต่ความหมายยังขาดแคลนกรุ๊ป A อยู่
คือขณะนี้ภายในเจ็ดวันนี้แหละครับเขา
เกรงเกรงว่า
เกรงว่าจะขาดแคลนเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเลือดสำรองไม่พอรู้สึกว่าท่านจะได้ติดต่อไปยังอำเภอหาดใหญ่แล้วก็จังหวัดแล้วก็จังหวัดภูเก็ตมาแล้วนะคะแต่ว่าบังเอิญที่นั่นเขาก็ต้องมีการสำรองเลือดด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้รอคนตรังด้วยกันนะคะถ้ามีเวลาว่างหรือว่าอยากจะมีจิตกุศลร่วมด้วยช่วยกันนะคะเดินทางไปบริจาคที่โรงพยาบาลศูนย์ตรัง
ก็ ใกล้เคียงด้วย ครับผม แล้วก็ต้องย้ำว่าผู้ที่บริจาคครับควรจะพักผ่อนอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะต้อง
หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่สูบบุหรี่นี่นะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะบริจาคเนี่ยก็อยากจะ
งดเหรอคะ
งดไว้สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนที่จะบริจาคนะครับเพื่อที่จะปอดได้ทำงานได้อย่างเต็มที่
อืมนะคะ ค่ะถูกต้องนะคะ
นะครับผม นะครับเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับแล้วกลับมาชมกันต่อ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังขอเชิญประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิ์ อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พกบัตรประชาชนเข้าคูหากาเบอร์เดียว คณะสงฆ์และรัฐบาลขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนบำเพ็ญกุศลด้วยการให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมนำชีวิตเจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสจัดงานฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยพร้อมเพรียงกัน ชีวิตคุณไม่ใช่การ์ตูนหากไม่สวมหมวกนิรภัยครั้งต่อไปจะไม่มีโอกาสแก้ตัวด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากพยายามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย
เราฝ่าฟันมาเพื่อดินแดนไทยหลายชั่วคนแล้ว ที่เหลือเราแค่ทำหน้าที่เป็นคนดีเพื่อปกป้องรักษาประเทศแล้วมุ่งไปสู่ความเจริญด้วยความรักและความสามัคคีของคนไทยเพื่อประเทศไทย สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังร่วมส่งเสริมความสามัคคีทุกรูปแบบ